My probationer, so I was a tutor.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง น้ำบันทึกเที่ยว Nam Journey แบ่งปันเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยว วิดีโอนี้เป็นตอนแรกของการเดินทางไปเที่ยวเมือง Hexham โดยออกเดินทางจากบ้าน ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ติดกับเมือง Newcastle ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำไทน์ พาชมวิวเมืองสองข้างทาง มุ่งไปทางตะวันตกสู่เมือง Hexham
Be beautiful uh, view.
มองตรงไปสุดตาข้างหน้าคือเมือง Newcastle จากเมือง Gateshead เราจะต้องข้ามแม่น้ำไทน์ไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่ก่อนที่เราจะข้ามสะพานข้ามแม่น้ำไทน์ไปฝั่ง Newcastle เราจะแวะเติมน้ำมันก่อน เพื่อจะได้ไม่มีความกังวลในการหาที่เติมน้ำมันระหว่างทาง การเติมน้ำมันเติมเอง เสร็จแล้วก็ไปจ่ายตังค์ในร้านที่อยู่ในปั๊ม ปั๊มนี้จะมีที่ให้หยอดเหรียญเติมลมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นที่ล้างรถด้วย เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ได้เวลาเดินทางกันต่อ มุ่งไปสะพานข้ามแม่น้ำไทน์ ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายหลายสะพาน คนที่มาทำงานในเมืองนิวคาสเซิลจะชอบมาพักอาศัยในเมืองนี้ นั่นก็คือเมืองเคสเฮด ซึ่งอยู่แค่ฝั่งแม่น้ำอีกด้านหนึ่ง แต่ค่าใช้จ่ายจะถูกกว่าการพักอาศัยในตัวเมืองนิวคาสเซิลมาก การเดินทางก็แค่ สิบห้า นาทีก็ถึงใจกลางเมืองแล้วนะ สะพานข้ามแม่น้ำไทน์อยู่ข้างหน้า แม่น้ำไทน์เป็นแม่น้ำสายหลักที่ไหลมาจากทางตอนกลาง ผ่านหลายๆเมือง รวมทั้งเมือง Hexham และเมืองนิวคาสเซิล ก่อนจะไหลต่อไปสู่ทะเลเหนือ มองไปข้างหน้าคือส่วนหนึ่งของเมืองนิวคาสเซิลที่อยู่ฝั่งตะวันตก เมืองนิวคาสเซิลเป็นหัวเมืองใหญ่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษ เป็นเมืองเก่าแก่ที่เป็นศูนย์กลางการค้า การเดินทาง การศึกษา มีหลายมหาวิทยาลัยและวิทยาลัย มีนักศึกษาทั้งในและจากนอกประเทศ มีทีมฟุตบอลและสนามฟุตบอลใหญ่ใจกลางเมือง วันนี้ไม่ได้พาทัวร์เมืองนะ เพราะเราแค่ผ่านมาเพื่อจะไปต่อยังเมือง Hexham ซึ่งเป็นอีกเมืองที่มีความน่าสนใจรออยู่ การเติมน้ำมันที่นี่ ต้องเติมเอง บางปั๊มจ่ายที่จุดเติม หรือบางปั๊มเดินไปจ่ายในร้าน ถนนที่อังกฤษวิ่งเลนซ้าย พวงมาลัย รถอยู่ด้านขวา เหมือนกันกับที่เมืองไทย แต่ก็คงมีรายละเอียดของกฎจราจรปลีกย่อยที่แตกต่างกันไป การปฏิบัติตามกฎจราจรที่นี่ค่อนข้างเข้มงวด และคนส่วนใหญ่ก็ปฏิบัติตาม เช่น การจำกัดความเร็วในพื้นที่ต่างๆ การหยุดสนิทให้คนข้ามทางม้าลาย การหลีกหลบและหยุดให้แอมบูเลนซ์หรือรถที่มีสัญญาณไซเรนต่างๆ ที่มีความรีบด่วนไปก่อน และอีกอย่างที่สามารถพบเห็นได้เป็นปกติ การจอดรถที่ต้องไปจ่ายค่าที่จอดตามตู้เองโดยที่ไม่ต้องมีคนมาคอยจ้องมอง จ่ายเสร็จก็มาวางไว้หน้ารถ อย่างไรก็ตาม จะว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่ ก็ยังมีคนฝ่าฝืนกฎอยู่ แต่เป็นคนส่วนน้อย ที่นี่มีกล้องวงจรปิด จับปรับเป็นตาสับปะรด ถ้าทำผิดก็จะมีจดหมายเสียค่าปรับ ไม่จ่ายได้ไหม ถ้าไม่จ่าย เขาไม่ปล่อย และความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เช่น ถ้าจ่ายตามเวลาเสียเท่านี้ ถ้าเกินเวลาก็บวกเพิ่มอีก อาจเท่าตัวหรือมากกว่านั้น ถ้าไม่จ่ายอีกก็ต้องขึ้นศาลกันเลย ค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นอีก และเขาทำจริง ประมาณกัดไม่ปล่อย เลยทำให้คนที่นี่ส่วนใหญ่มีระเบียบและปฏิบัติตามกฎกติกา อีกอย่างที่อยากเล่านะ คนส่วนใหญ่ที่นี่ จะไม่ขับรถเวลาเมา ถ้าออกไปข้างนอก และเป็นคนขับรถ เขาจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ แต่ถ้าเขาอยากดื่ม เวลาออกไปข้างนอก เขาจะไม่ขับรถมาเอง อาจเป็นแท็กซี่ที่ใช้บริการ หรือรถสาธารณะ หรือให้คนอื่นมารับส่ง นี่เป็นประสบการณ์ที่พบเจอนะ คนส่วนใหญ่เขาก็ไม่เสี่ยงที่จะทำผิด เพราะโทษรุนแรงและจริงจัง เล่าเสียเพลิน ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเมือง Hexham แล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวหาที่จอดรถ แล้วลงไปเดินเที่ยวชมเมืองกัน เจอกันวิดีโอต่อไปนะขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชม ฝากกดติดตามบวกกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิป และช่วยแชร์ วิดีโอนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง